มีภูมิซอยบ่อึดบ่อยากดอกบ่ขาดเงินขาดทองไหลมาเทมาพอได้อยากได้กินชีวิตเลี้ยงชีวิตเขาเจ้าหั่นละเขาเรียกว่าภูมิสร้างซอย
ค่ะ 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 ว่าเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นก็ห่วยว่าสิ ลูกว่าสิมาอั่นซื้อหญ้าคาหญ้าไผ่หญ้ามาซอยปู่มุงกุดใหม่เพิ่นก็ห่วยจกนำไวๆรถเด้ล่ะปู่ โอ้ยอีตนปู่เด้บัดได้ปู่สิไปเล่นน้ำน้อเพิ่นว่า
กูว่าไปหามึงดอก
<laughs>
อยู่บ้านเจ้าของบ่
หนูดีแม่นค่ะแม่นปู่
พ่อแม่แกอยู่หั่นบ่
พ่อแม่บ่มีพ่อแม่ก็เป็นลูกกำพร้าแล้วมื้อนั้นจังว่าพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญกับเด็กน้อยกำพร้าจังว่าเพิ่นอยากมานำหั่นล่ะ มื้อวันคล้ายวันเกิด Pon Paroi ก็ไปเฮ็ดบุญอยู่มูลนิธิเด็กกำพร้านั่นแหมปู่ ว่าข้าวสารอาหารแห้งล่ะผลไม้รากไม้ไปซอยเด็กน้อยกำพร้าจังซี้นะปู่
มื้อมีเวลาดีคือดีเขาก็ไปเล่นมันเนาะ
ค่ะ
มันอันนั้นตัวของ มัน เพิ่นแต่งลงมาพวกนี้ แต่งมารักษาคนต่อไปคนสิรักษาพวกยาฉีดบ่ได้ตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
คน ฉีดยาบ่ได้มันต้องกลับมาคืนมาธาตุใหม่คือเก่า
ค่ะ อืม ขึ้นมาธาตุใหม่ติปู่
แม่น
อืม
เพราะว่าคนเข้าไปแต่เคมีแหม
ค่ะ
ป่านนี้เคมีทำให้คน ดีก็ดี แต่ว่ามันบ่ยั่งยืนถาวรคือ พวกไม้พวกตอกคนกันกิน
ค่ะมันเป็นคือจั่งสมัยก่อนเป็นคล้ายๆกับ
อายุคนไป ธาตุไม้มันเสื่อม
ค่ะ
ยาสัตว์ธาตุไม้มันอันนั้น เขาเจ้าเลย ส่งให้แกนี่ลงมา
ค่ะ
ต่อไปคนก็สิได้พึ่งพาอาศัย
อืม
ทางดีล่ะสิไปหันเบิดยาสิบ่เซา
ค่ะ อืม
จะไปถึงยาจังซั่นยาที่สมมุตินี่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันบ่แม่นสมมุติ
ค่ะ
แต่ยาพวกนี้นั่น มันมีเวทกำกับ มีสิ่งอำนาจลึกลับควบคุมไว้
ค่ะ สิแม่นต่อปู่ลางคนก็ว่างมงายเนาะก็เลยถามคุณพ่อนั่นว่าพอเวลาแอดถ่ายพรถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่เนาะปู่เนาะขาน้อยก็บ่ได้บอกว่ามาเด้อเจ้าสิเซานี่บ่เคยเว้าจักเทื่อปู่มีแต่ว่าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็มาผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาให้นอนอยู่บ้านบ่ต้อง
ถ้าเจอหลวงพ่อมีบ่
ค่ะ
ทำไปบ่มึงรวยล้วน
ค่ะ
หลวงพ่อมีว่าบ่เก่งฟ้าเก่งแผ่นดิน
ค่ะ
ครับผู้บ่จบทั้งอันใดอันหนึ่งมาไปเว้าบ่ได้ดิมันปิวดิ
ค่ะ อืม
มันปิว
อืม ค่ะปู่
หลวงพ่อมีว่าบ่ปิว
ค่ะ
บ่มีปิวบ่มีเด่น
ค่ะ
ตั้งแต่บอกหมาซื่อๆเนาะหมามันยังบ่เห่าเนาะหมาหลวงปู่มีบ่ให้เห่าบ่ให้กัดมันก็ยังย่างหนีเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันยิ้มใส่โลด
ค่ะ บัดนี้ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยพาพ่อพาแม่ไปรักษา11 7ย่านน้ำมากก็บ่ไข้แอดเอ้ยผู้ลางคนเพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณเฮาปู่ผู้เพิ่นเซาแล้วเพิ่นก็ขอบคุณเฮาแต่ว่าผู้ที่
อืม
ติฉินนินทาหรือว่าผู้ที่บ่หวังดีก็เรื่องของเพิ่นเนาะปู่เนาะ
อืม
แต่ว่าผู้เซาเฮาก็ถือว่าเฮาเป็นสะพานบุญเพราะว่าเฮาบ่
มันบ่แม่นสะพานบุญแหล้ว
ครับวางได้คันปู่
มันบ่แม่นสะพานบุญ
เฮาเป็น
เขาจัดว่าสะพานบุญบ่ได้เด้
ก็วางได้ปู่
อันนี้เฮาแต่งทานเฮาสิไปพรหมโลกนี่
อืมค่ะ
เฮาแต่งทานบ่แม่นสะพานบุญ
โอ้ แต่งท่านติปู่
เฮาแต่งทาน
ค่ะ
บารมี
ค่ะอ๋อเพราะว่าเห็นนั่นผู้จังคนก็หูหนวกตาบอดย่างบ่ได้จังซี้เขาเจ้าส่วงเขาเจ้าเซาโอ้ยเขาเจ้าก็ขอบคุณเฮามาจังซี้นะปู่ก็โอ้ก็อนุโมทนานำเด้อซั่นดอกเห็นเพิ่นเซาเฮาก็ดีใจเนาะปู่เนาะ
เออ อืม
นะ
แต่ว่าหลวงพ่อบุญมีบอกว่า
อืม
ถ้ากันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปในทางนี้
ค่ะ
ไป มาพ้อหลวงพ่อมีบ่เป็นหยังบ่เสียหายเด้
ค่ะ
ถ้าไปทางอื่นบ่แม่นว่าเพิ่นว่าพี่ สิเป็นจั่งใดล่ะ
อืม
โลกซุมื้อมันเอาจริงกันบ่ได้แล้ว
ค่ะ
คนที่มีจริงมันบ่ มันหายากเนาะ
ค่ะ
แต่หลวงพ่อมีก็ฝึกเจ้าของซุมื้อเนี่ยฝึกใช้ความจริงแต่ปานนั้นมันก็แล่นหน้าแล่นหลัง
ค่ะ
ก็เสริญพระพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญจักพรรษาบัดนี้เพื่อเพิ่นสิได้
อืม ค่ะ
หยุดยั้งจิตหยุดยั้งใจของเพิ่นได้
อืม ค่ะเดี๋ยวผู้พันว่าสิพาออกไปอั่นซื้อหญ้าอีกอยู่ปู่ว่าสิไปเบิ่งหญ้ามาอยู่ก็สิพอดีล่ะสิได้ซื้อแนวมาให้ปู่โกนหนวดโกนเครานำ
ไปไหม เอาเป็นดำกับ
เอาเป็น
ใบนก
โอ้ค่ะ
มากองน้อยๆกอง10กว่าบาท
ค่ะอันที่ว่าอัน
ด้ามดำๆ
ดำดำดำ
เอาเปลี่ยนแบบสังคมไหม
ค่ะค่ะโอเคค่ะปู่ค่ะ
ไปพากันไป
ค่ะเอาสนเนาะปู่เนาะค่ะ
เออ
สาธุสาธุจ้า
ไปละ บอกที่นี่บ่ออกไปกวนบ่ได้บ่ได้บ่ว่า
ค่ะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ห้องน้ำปู่ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ได้ครึ่งหนึ่ง โอ้แดดร้อนละพี่น้อง
บ่ทันฮอดครึ่ง
เออเกือบครึ่งแล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะห้องน้ำเด้ออยู่วัดปู่บุญมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะอยู่ ก็ยังขาด สังกะสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะสังกะสี ค่ะมื้อนี้ก็ ดัง ไฟไหม้กุดแล้วปู่เฮาก็ดังคนมันสิดังเป็นจั่งซี้บ่น้อยว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้ ทางหน่วยงานราชการเพิ่นออกมาซอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นชาวบ้านเนาะค่ะหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ใจดีเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มารวมแรงรวมใจเด้อพี่น้อง <laughs> ของแท้นวะค่ะ ย่างมารอบนี้กำลังขึ้น เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ได้หยังกินโอ้แกงหน่อ
แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง
จ้า
โอ้เป็นตาแซ่บค่ะ วิถีชาวบ้านเนี่ยค่ะพี่น้อง
จ้า
โอ้เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บ
ว่าเขาเที่ยงน้ำกัน
ค่ะ ค่ะครัวโอ้
แซ่บเด้อไปทายแล้วบ่
สูตรอือหือ
พร พารวยนี่จะแม่นดีค่ะกันนะว่าอุ้ยสนุกสนานพร้อม
ค่ะ
สนุกสนานพร้อมพร พารวย
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า
มาสู่
ไม่แล้วแล้วก็บ้านนี้ยังมาหลายกว่าเก่า จ้าจ้าบ่แม่นลูกหลานบ่มา
อืมค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะนายกเพิ่นก็ออกมาซอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนายกบ่ว่าสิเป็นทางอบต นายก ค่ะเพิ่น ค่ะเทิงนายกเทิงผู้พันนะคะพี่น้องเด้อ
สุดหน่อยไหม มันจะกว้าง วัดเบิ่งวัดเบิ่งมันท่อเดียว วัดเบิ่งมันท่อเดียว วัดเบิ่งมันท่อเดียวเด้อ
อย่าว่างเด้อจะพากันว่างเด้อเสานั่น
บ่ได้ตีของชี้ทางนี่บ่ไปไสติ
โอ้
อ้าวสร้างนอกเนาะ
ยสร้างสร้างสร้าง
ผู้พันก็จักตีจังไดดอก
สร้างนอก
เป็นคอนเด้อเป็นคอนเป็นคอน
แม่น
หัวมันเลย
ก็มายืนเบิ่งได้หลาย
ค่ะ
ไม่ใช่หนู
มาตื่นเต้นแม่นบ่
เขินบ่ฮะ คนยืนเบิ่งหลายนะเขิน
เออมาซอยเดี๋ยวมาซอยเดี๋ยว
ค่ะวัดค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่นายกนะคะเนาะค่ะคุณพี่รถเนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อบ่ได้ยังรอๆอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะใจดีพร้อมนะคะเนาะค่ะใจดีมาซอยปูนะคะพี่น้องค่ะ
เอานักกับผู้พัน
ค่ะผู้พัน
เพิ่นรู้จักกันได้ดอก
ค่ะ
แต่เราไม่สร้าง มีได้ดันเท่าที่วะ ดันเท่าว่ามันตีสองดอกแล้วนะ
ผู้พันก็ตีตะปูก็เก่งเนาะ
ที่
ไอ้เราเรือตั้งไว้ตรงนี้เลยวันนี้นะไม่ได้หยุดหรอวะ
ว่าได้เยอะยกเอาปักคุกก็นั่นก็ตั้งไว้ที่แล้ว
บ่
แม่น ตั้งไว้
ลมมานี่เดี๋ยว
บ่ ตั้งไว้ที่ล่ะ บ่เป็นหยังเด้
อ๋อ
หลายปีแล้ว
มาใส่ต้นไม้
จังหวะว่าเคย
นามันตรงอยู่
คือบ่ส่งข่าวได้แม่มีนั่นก็นอนเฝ้าอยู่ โอ้ยเนาะได้ยินแต่ว่ามันเว้าอยู่ได้ยินแต่ว่ามันเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้สนใจนั่นนี่นะ
โอ้ยส่งไปโทรไปเบิดผู้มอง
คือว่าเพิ่นเว้าฟังอยู่ว่านี่เนี่ยท่านผู้เพิ่นนั่นน่ะ แม่หนูนี่ผู้เพิ่นสัมผัสอันที่ว่าโดยตรงนะ ที่ว่าอาจารย์เพิ่นว่า
ได้ยังโตแล้วปีนี้นะ
อย่าพาเอาไป
ว้า
คือเสียวซะ ห่วยทั้งนั้นก็บ่ได้เขียนไว้ก็บ่ฮู้คือเก่าตัว
ผู้พันอย่าตกเด้อกำลังถ่ายวิดีโอเด้อ
เฮ็ดลงมาหยวดลงมาบ่เป็นนี่ติ
ค่ะนี่เด้อค่ะกุด
เอารถตูดมา
กุดไม้ค่ะ
ตูดตะเวนออก
ปูค่ะพี่น้องค่ะกุดไม้ปูเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะกับไทยบ้านเพิ่นกำลังรวมแรงรวมใจเนาะค่ะ พี่น้อง เฮ็ดกุดไม้ให้ปูเนาะค่ะ เผาได้เฮ็ดไม้ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะนี่ผู้พันว่าใหญ่เห็นเด้อใหญ่เห็นเด้อผู้ใดเผาหันใหญ่เห็นเด้อผู้พันว่า เดี๋ยวถ้าจับได้นี่ติดหนักเลยค่ะ พี่น้อง แต่ผู้พันสิขอบคุณงามๆเลยค่ะ ถ้าเห็นมาไก่ผู้พันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ายทหารใหญ่เพิ่นบ่ไหวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะใหญ่เห็นโตผู้พันว่า อย่ามาป่วนเปลี่ยนแถวนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
ไปน้ำเย็น กลางไว้
นี่ค่ะ ก็ได้แรงศรัทธาจากคุณพ่อเนาะค่ะ ทางทีมงานสร้าง ร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะสั่งกุดให้ปูใหม่ละเด้อพี่น้องค่ะใหญ่ก็เก่าค่ะ
ไปก็เลือบเจ้ามาโสมู เดี๋ยวต้องกล้วยสักวันไป